JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 กลับมาอีกระลอก2นะคะ ทำให้เรามาเจอกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่บ้านเหงากันใช่ไหมเอ่ย อยากมาโรงเรียนละสิ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆไปเรียนออนไลน์กันค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมานะคะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ทบทวนเรื่องมาตราเกิลหรือแม่เกิลนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนช่วยกันบอกชื่อเรียกของสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะคะ พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกันค่ะ เด็กๆดูรูปภาพที่1นะคะ รูปนี้ฉันเรียกว่า ดาว รูปที่2ค่ะ รูปนี้ฉันคือลูกมะพร้าว และรูปสุดท้ายนะคะ หนุ่มคู่กับสาวนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ นักเรียนช่วยกันทายปริศนาคำทายอีก2คำนะคะ พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกันค่ะ ปริศนาที่1นะคะ ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในบ้าน ปลาทูในจาน เป็นอาหารฉัน คำตอบก็คืออะไรคะเด็กๆที่ชอบกินปลาทู อะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือแมวนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ปริศนาที่2ฉันคือของเล่น ลอยเด่นบนฟ้า โฉบเฉี่ยวไปมา เรียกว่าอะไร ฉันคืออะไรนะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่นักเรียนคิดก็คือ ฉันคือว่าวนั่นเองค่ะ คำว่าดาว มะพร้าว สาว แมว ว่าว เป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลนั่นเองนะคะ มาตราเกิล มาตราเกิลหรือแม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำในมาตราเกิลที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น หิว ซิ่ว เร็ว คำในมาตราเกิลที่ผสมสระเสียงยาว เช่น ก้าว เหลว แนว เฉี่ยว ไข่ดาว เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำมาตราเกิลกันนะคะ เคียว สะกดว่า คอเอียวอเคียว อ่านว่าเคียว เหยี่ยว สะกดว่า หอยอเอียวอเหยี่ยวไม้เอกเหยี่ยว อ่านว่าเหยี่ยวนั่นเองนะคะ คำแรก ผิวขาว สะกดว่า ผออิวอผิว ขออาวอขาว อ่านว่า ผิวขาว คำที่สองนะคะ มะพร้าว สะกดว่า มออะมะ พอรออาวอพราวไม้โทพร้าว อ่านว่า มะพร้าว ไข่ดาว ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ดออาวอดาว อ่านว่า ไข่ดาว คำต่อไปนะคะคำว่าเรื่องราวสะกดว่า รอเอืองอเรืองไม้เอกเรื่องรออาวอราวอ่านว่าเรื่องราวคำต่อมานะคะคำว่าไปเที่ยวสะกดว่าปอไอไป ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยวอ่านว่าไปเที่ยวคำต่อไปนะคะคำว่าข้าวเหนียว สะกดว่าขออาวอขาวไม้โทข้าว หอนอเอียวอเหนียวอ่านว่าข้าวเหนียว ต่อไปนะคะคำว่าก๋วยเตี๋ยว สะกดว่ากออัวยอกวยไม้จัตวากวยตอเอียวอเตียวไม้จัตวาเตี๋ยวอ่านว่าก๋วยเตี๋ยว นักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตราเกิลกันนะคะดูรูปที่1นะคะนิ้ว รูปที่2นะคะเด็กๆคิ้ว ผักกาดขาวแก้วแตกต่อไปนะคะข้าวโพด เรียงแถวส้มเปรี้ยวทุ่งนาสีเขียว เอว เคี้ยว เดี่ยว บ่าว พราว หนาว แถว แห้ว แป๋ว เหี่ยวเฉา วิ่งเปรี้ยว มะนาว ราวผ้า ข่าวคาว เกี๊ยวน้ำ น้ำเชี่ยว เหลียวดู งูเขียว เดี๋ยวเดียว เชี่ยวชาญ เรี่ยวแรง แสงดาว สาวสวย ถ้วยแก้ว แล้วเสร็จ ปากเหว เปลวไฟ ใบปลิว ริ้วรอย พลอยเขียว กลมเกลียว เจียวจ้าว ข้าวกล้อง ท่องเที่ยว เปรี้ยวหวาน จานข้าว เอาละค่ะ นักเรียนมาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะคะ มาดูคำที่หนึ่งนะคะ กลมเกลียว หมายถึงที่เข้ากันได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เจียวจ้าว หมายถึง ส่งเสียงดังเซ็งแซ่ ก่อให้เกิดความรำคาญ โดยมากเป็นเสียงของผู้หญิงหรือเด็ก เชี่ยวชาญ หมายถึง มีความชำนาญมาก น้ำเชี่ยว หมายถึง อาการที่สายน้ำไหลแรง ใบปลิว หมายถึง แผ่นกระดาษมีข้อความประกาศ หรือโฆษณาเป็นต้น เพื่อเผยแพร่แก่ประชาชนทั่วๆไป ริ้วรอย หมายถึง ลักษณะที่เป็นแนวเป็นทางเช่น แมวข่วนเป็นริ้วรอย เรี่ยวแรง หมายถึง แรง กำลัง เช่น หมดเรี่ยวแรง วิ่งเปี้ยว หมายถึง การเล่นวิ่งแข่ง โดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย แต่ละฝ่ายวิ่งอ้อมหลักของฝ่ายตรงข้ามทีละคน โดยวิธีรับช่วงไม้หรือผ้าต่อๆกันไป ฝ่ายที่วิ่งเร็วกว่า ใช้ไม้หรือผ้าที่ถืออยู่ ตีฝ่ายตรงข้ามได้ เป็นฝ่ายชนะ เหลียวดู หมายถึง อาการเอี้ยวคอมองดู เหี่ยวเฉา หมายถึงไม่สดชื่น เพราะขาดน้ำ เช่น ดอกไม้เหี่ยว นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตราเกิลกันนะคะ มาดูประโยคแรกกันนะคะ ชาวนาใช้เคียวเกี่ยวข้าว ประโยคต่อไปค่ะ พ่อแจวเรือไปตลาด ประโยคต่อไปนะคะ วันนี้แม่ทอดไข่ดาว ไส้กรอก และน่องไก่ ต่อไปค่ะ ฉันไปดูแข่งเรือยาว ประโยคต่อไปนะคะ น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวมากในฤดูฝน ต่อไปค่ะ เด็กๆแข่งขันวิ่งเปรี้ยวกันอย่างสนุกสนาน อย่าส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวรบกวนคนอื่นนะ เราต้องสามัคคีกลมเกลียวกันไว้ สังคมจะได้เจริญก้าวหน้า ค่ะ นักเรียนอ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้ แล้วช่วยกันบอกคำที่อยู่ในมาตราเกิลกันนะคะ หนูแพรวหนูพราว ลูกสาวพ่อแก้ว คุณแม่ชื่อแวว อยู่แถวลาดพร้าว หน้าตาบ้องแบ๊ว เสียงแจ๋วผิวขาว ชอบติดตามข่าว เรื่องราวท่องเที่ยว ชอบกินมันแก้ว เผือกแห้วข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยว ไข่เจียวไข่ดาว นั่งเรือไปเที่ยว ไปเลี้ยวปากอ่าว เห็นดงมะพร้าว ปลูกยาวเป็นแนว ชาวนาหนุ่มสาว เกี่ยวข้าวเป็นแถว ทำงานคล่องแคล่ว ล้วนแล้วแม่เกย เอาละค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ ก่อนทำงานทุกครั้งเด็กๆต้องเขียนวันที่เสมอนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่ 1 กันนะคะ เติมคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขากำหนดคำมาให้นะคะคำว่า เขียว แก้ว แถว หนาว ชาว ดาวนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เขาให้คำว่า ฤดู ฤดูควรจะคู่กับคำว่าอะไรนะคะ เด็กๆเลือกคำมาเติม ข้อที่ 2คำว่าสวน ข้อที่ 3คำว่าถั่ว ข้อที่ 4คำว่าน้ำ ข้อที่ 5คำว่าดวง และข้อที่ 6คำว่าเข้านะคะ เอาละค่ะครูทิพย์จะให้เวลาเด็กๆลงมือทำนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่ครูกำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 งูเขียว ข้อที่ 2 มะนาว ข้อที่ 3 ข้าวโพด ข้อที่ 4 เปรี้ยวหวาน และข้อที่ 5 ข้าวกล้องนะคะ เอาละค่ะครูทิพย์จะให้เวลาเด็กๆแต่งประโยคนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ที่สำคัญครูทิพย์ฝากเด็กๆ อ่านหนังสือทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมนำการบ้านมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนกันด้วยนะคะ และที่สำคัญจะออกไปไหนล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งนะคะ ด้วยรักและห่วงใยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย